สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมบังแงะวิเคราะห์บอลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นคู่ชี้ชะตาหลายคู่ ใครจะเลื่อนชั้น ใครจะตกชั้นนะครับ วันนี้จะรู้เลยนะครับ คู่แรกครับไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ วันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดครับ จะพบกับเซาแธมป์ตันนะครับวันนี้เตะที่สนามกลางนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันเวลา สามทุ่มตรงนะฮะ เรามาดู head to head นะครับของคู่นี้กันนะครับ เจอมาห้านัดหลังสุดเนี่ย ลีดชนะหนึ่ง เซาแธมป์ตันชนะสอง แล้วก็เสมอกันสองครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ แพ้สอง ชนะสอง แล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มนอริชไป สี่ประตูต่อศูนย์ ส่วนเซาแธมป์ตันนะครับ ห้านัดหลังสุดชนะสอง แพ้สอง เสมอหนึ่ง เช่นกันนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเวสต์บรอมวิชไป สาม ประตูต่อหนึ่ง เรามาดูความพร้อมของทางลีดส์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับ ลีดของกุนซือดานิเอลฟาเก้นะครับ วันนี้ก็จะไม่มีชื่อของแพทริกเบมฟอร์ดนะครับ ดาวยิงตัวหลักของทีมรวมไปถึงดาโกกิยาบี้ ปาสคาลสไตร์ ซามูเอลไบแรมนะครับ ล้วนเป็นแข้งเจ็บที่ค้างอยู่แล้วก็ไม่สามารถลงเล่นได้ในนัดนี้นะครับ ก็คาดว่าวันนี้นะครับลีดจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มี ยู เอล ปิโรนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า ส่วนแดนกลางนะครับจะวางวิลเฟสยอนโต จอร์จินิโอ รูเตอร์ แล้วก็คริสซิโอ ซามูวิลนะครับคอยประสานงานกันในแดนกลางนะฮะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับของกุนซือรัสเซลมาตินนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเวสต์บรอมวิชไป สาม ประตูต่อหนึ่ง วันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันจะไม่มีคัวลาริออส จอร์จอาร์มสตรอง แล้วก็กาวินบาซูนูนะครับที่เป็นสามแข้งที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับก็น่าจะปิดเทอมยาวนะฮะ ก็คาดว่าวันนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันของซือรัสเซลมาตินเนี่ยจะใช้เดวิสบลูกับอดัมอาร์มสตรองนะครับแล้วก็ไลออนเฟรเซอร์นะครับเป็นสามประสานในแดนหน้านะครับส่วนแดนกลางจะส่งฟินดาวนะครับคอยปักหลักคุมเกมในแดนกลาง แม็กกันของคู่นี้นะครับเปิดออกมาให้ลีดยูไนเต็ดเนี่ยคมอยู่ปลอปาตากลมนะครับ คู่นี้สูสีนะครับเฮดทูเฮดเจอมาเนี่ยกินกันไม่ค่อยลงนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับแต่วันนี้เล่นกันที่สนามกลางนะครับลีดเนี่ยไม่มีแพทริกเบมฟอร์ดนะครับกองหน้าตัวหลักของทีมที่บาดเจ็บนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับก็ยังมีพวกคริสซิโอซัมเมอร์วิลที่ยังสามารถพึ่งพาได้นะครับแต่เทียบกันแล้วปอนด์ต่อปอนด์ผมว่าเซาท์แฮมป์ตันดูดีกว่านะครับคู่นี้ผมเชียร์เซาท์แฮมป์ตันครับ คู่ที่สองครับเราไปที่ฟุตบอลกันโซเซเรียอาอิตาลีนะครับวันนี้โฟซิโนเน่จะเปิดสนามเบนิโตสเตเปนะครับต้อนรับอูดินิเซ่นะครับคู่นี้อันดับตารางคะแนนก่อนแข่ง โฟซิโนเน่อยู่อันดับที่สิบหกนะครับอูดิที่สิบเจ็ดนะครับแต้มห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวนะครับคู่นี้วัดผลนะครับใครแพ้ ตกชั้นแน่นอนนะครับเพราะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะฮะ เรามาดู head to head นะครับคู่นี้เจอมาห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านอูดินะครับที่ดูดีกว่าครับห้านัดหลังชนะ โฟซิโนเน่ไปได้ถึงสามครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งแล้วเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของเจ้าบ้านโฟซิโนเน่นะครับชนะสองแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะมอนซ่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนอูดินิเซ่นะครับฟอร์มห้านัดหลังแพ้สองชนะหนึ่งเสมอสองนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอเอมโปลีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านโฟซิโนเน่นะครับของกุนซือโยเซบิโอดิฟานเซสโกนะครับปัญหาตัวเจ็บเพิ่มไม่มีนะครับวันนี้ก็น่าจะยึด ชุดผู้เล่นที่บุกชนะมอนซ่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้ก็จะวางวาลิสเชดิล่านะครับเป็นหน้าเป้าส่วนแดนกลางวันนี้จะส่งมาติอัสโซแลกับเรเนียคอยขับเคลื่อนเกมรุกในแดนกลางนะครับ ส่วนทีมเยือนครับอูดินิเซ่ของกุนซือฟาบิโอคานาวาโรนะครับ ผลงานห้านัดหลังเนี่ยนะครับเก็บชัยที่เพียงแค่นัดเดียวนะครับวันนี้บีบให้ต้องชนะสถานเดียวนะครับถ้าอยากอยู่รอดในศึกกันโซ่นะครับ ความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะฮะ ตัวหลักของทีมก็ยังอยู่กันครบนะครับวันนี้ก็คาดว่าจะใช้ระบบ สาม ห้า สอง นะครับมีลอเรโซลูก้ากับโรเบโตเปเรรานะครับยืนเป็นหน้าคู่ส่วนแดนกลางครับวันนี้จะส่งมาตินปายโรฮัสเน่กัมมาราลาซา ซามาสิตแล้วก็วาเรสนะครับคอยขับเคลื่อนเกมรุกในแดนกลาง คู่นี้แม็กกันเปิดออกมาให้โฟซิโนเน่เจ้าบ้านนี่ครับผมอยู่ปาปาตากลมนะฮะ คู่นี้ใครพลาดเนี่ยนะครับมีโอกาสตกชั้นสูงมากนะครับ ดูจากเกมที่แล้วของทั้งคู่นะครับที่เล่นมานะครับโฟซิเนี่ยบุกชนะมอนซ่าส่วน อูดิเนี่ยบอกว่าเสมอเอมโปลี หนึ่งหนึ่ง นะครับ อูดินิเซ่นะครับ ถึงแม้ว่า ฟอร์มนะครับจะลุ่มๆดอนๆนะครับแต่ถ้าถึงนัดสำคัญเนี่ย ผมมองว่าอูดิดูไว้ใจได้มากกว่าโฟซิโนเน่นะครับคู่นี้ผมชอบอูดินิเซ่นะครับผมว่าจะบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับอย่างน้อยก็เสมอนะครับคู่นี้ผมวางที่อูดินิเซ่นะครับ มาดูคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายของเราเนี่ยฮะเป็นศึกหนีตายเหมือนกันครับวันนี้เอมโปลีทีมอันดับสิบแปดของตารางคะแนนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับหมาป่าโรม่านะครับคู่นี้ก็จะเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าที่สนามคาโลคาสเตลลานีนี่ครับ เรามาดูผลงานนะครับ Head to Head เจอมาห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้านโรม่าที่ชนะห้านัดรวดเลยนะครับก็ถือว่า สถิติเอมโปลีสู้ไม่ได้เลยนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังของเจ้าบ้านเอมโปลีนะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกเสมออูดินิเซ่ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนโรม่าทีมเยือนนะครับห้านัดหลังชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านชนะเจนัวหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านเอมโปลีของกุนซือดาวิเดนิโคล่านะครับผลงานในลีกเนี่ยย่ำแย่นะครับไม่ชนะใครมาเลยสี่นัดติดต่อกันแล้วนะฮะแพ้สองเสมอสองสลับกันนะครับ ความพร้อมวันนี้นะครับก็จะคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับที่ บุกไปเสมอกับ อูดิมาได้นะครับคุณวันนี้ก็จะวางฟาเซโกคาบุโต้นะครับลงเป็นหน้าเป้า ส่วนแดนกลางเขาวันนี้จะส่งนิโคโลคัมเบียกี้ซิโมเน่บาสโตนี่จูเซเป้เปโซล่าแล้วก็รัสวานมารินคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับ ส่วนโรม่าทีมเยือนนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรมากเพราะว่าลอยล้ำนะครับได้ไปเล่นช่วยยุโรปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันดับเนี่ยไม่น่าคลาดเคลื่อนแล้วนะครับเพราะว่าแต้มห่างจากอันดับแปดถึง สี่ ห้า แต้มเลยนะครับคู่นี้ โรม่าน่าจะผ่อนคลายมากกว่าส่วนเอมโปลีเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากกว่าแน่นอนครับวันนี้เพราะว่าถ้าแพ้หรือเสมอคือตกชั้นแน่นอนนะครับวันนี้เอมโปลีบีบให้ต้องชนะอย่างเดียวนะครับ โรม่าวันนี้นะครับก็คาดว่าจะจัดทัพในในระบบ สี่ สาม สาม นะครับมีสเตฟานเอลชาราวีทัมมี่อับราฮัมแล้วก็ดอมมาโซบอดานซี่เป็นสามประสานในแดนหน้านะครับส่วนแดนกลางวันนี้จะส่งไบรอันคริสตันเด้ลอเรนโซเปเลกินีแล้วก็เอดูอาโดโบเว่คอยขับเคลื่อนเกมบุกในแดนกลางนะครับแม็กกันคนนี้ครับเปิดมาให้เอมโปลีนะครับ คมอยู่ครึ่งเมตรนะครับ เอมโปลีเนี่ยหลังพิงฝาครับต้องเปิดเกมบุกตั้งแต่ต้นเกมนะครับต้องยิงให้ได้นะครับต้องชนะสารเดียว วันนี้ถ้าเอมโปลี แพ้หรือเสมอคือตกชั้นนะครับวันนี้เล่นนัดเดียวจะอยู่รอดหรือว่าจะตกชั้นอยู่ที่เกมนี้เกมเดียวนะครับคู่นี้มองว่าเอมโปลีเนี่ยดูดีกว่าเพราะว่ามีความมุ่งมั่นมากกว่านะครับมีความกระหายมากกว่าคู่นี้เชียร์เอมโปลีครับจะเปิดบ้านชนะโรม่าได้ ก็ครบถ้วนนะครับฟุตบอลสามคู่นะครับวันนี้ที่คัดมาให้นะครับเป็นฟุตบอลที่มีผลทั้งนั้นเลยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยผมได้นะครับเอาไว้พรุ่งนี้นะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับใน บังแงะวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ